สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสายพระเครื่องทุกท่านนะครับ สวัสดีวันที่หนึ่งนะครับ วันอังคารที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พบกับชินมรดกพระเครื่อง อี พี ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก่อนอื่น อ่า ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านนะครับ มีโชค มีลาภกันทุกคนนะครับผม ขอให้รวยๆกันนะครับ วันนี้นะ นะครับ ชินมรดกพระเครื่องนะครับ ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่อุดหนุนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ ฝากช่องชินมรดกพระเครื่องนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผมจะได้หาพระสวยๆ เก่าๆนะครับ ราคาเบาๆ มาให้พี่ๆได้ชื่นชมกันนะครับ ชินมรดกพระเครื่องนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แปด หก สี่ นะครับ ช่องทางไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ชินชา หนึ่งเจ็ด นะครับ ฝากพี่ๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ นะครับ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันราคาเบาๆนะครับ พี่ๆ มีหลายแบบนะวันนี้นะ มีหลายแบบนะครับ ราคาเบาๆนะครับ วันนี้ทุกองค์ สองร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับรองว่าพี่ๆจะได้ของตรงปกแน่นอนนะครับผม นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ผมจะไปรับพระจากคุณตานะครับ คุณตาโทรมาให้ไปรับพระนะครับ ที่คุณตาคัดไว้แบ่งให้พี่ๆได้ชื่นชมกันนะครับ นะครับ วันนี้มีอยู่ทั้ง ส่วนวันนี้มีอยู่ มีอยู่ สิบเอ็ด รายการนะครับ พี่ๆ สิบเอ็ด รายการนะ พี่ๆสนใจแนวนี้แบบนี้นะครับ แคปหน้าจอได้นะครับ ส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ผมจะส่งภาพเพิ่มเติมมาให้พี่ๆดูนะครับผม วันนี้เราเพิ่ม เราเริ่มจากรายการที่หนึ่งเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ นี่ ผมเลือกเนื้อสวยๆ มาอยู่รายการที่หนึ่งเลย นี่แห้งๆสวยๆ แตกลายงา เนื้อหามวลสาร สวยงามนะครับ องค์นี้สวยงาม เกศทะลุซุ้มนะครับ พิมพ์ชัดเจนนะครับ มวลสารดี มวลสารดีนะครับ อืม นี่ ด้านข้างครับพี่ๆด้านข้างนี่ นี่ ด้านหลัง นี่ครับ มวลสาร จัดเต็ม นะครับเนื้อสวยงามนะเนื้อสวยงามแตกลายงาสวยๆนี่ ด้านข้างครับ อองค์นี้สวยนะครับพี่นะ เนื้อสวยมาก นะ ผมว่าต้องมีพี่ๆท่านใดท่านหนึ่งต้องชอบแน่นอน เนื้อแบบนี้นะครับ นี่ครับซูมมาดูใกล้ๆ เนื้อหามวลสารสวยงาม อืม เนื้อสวยๆแบบนี้นะครับรายการที่หนึ่ง สองร้อยบาทนะพี่ๆ สองร้อยบาทนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลย ครับองค์นี้สวยนะ สวยจริงๆนะครับ พี่ๆท่านใดชอบนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับ รายการที่หนึ่งผ่านไปครับต่อไปรายการที่สองครับ นี่ครับพี่ๆสมเด็จเนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับ นี่คราบไข่ เก่าๆเป็นแบบนี้มาเลยนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับพี่ๆนะครับ นี่เก่าๆแห้งๆสวยงาม ด้านข้างครับ ด้านหลังครับ อืมซูมให้ดูใกล้ๆนะพี่ นี่ครับดูใกล้ๆเลยเนื้อแห้งๆอย่างนี้เลย นี่ ใครชอบแนวนี้แบบนี้นะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับผม รายการที่สองผ่านไป ต่อไปรายการที่สาม นี่ครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับเกศชนซุ้มนะครับ ซุ้มสวยงามนะครับ เนื้อพระเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะ ด้านข้างครับ ด้านหลังครับพี่ ด้านข้างครับ อืมพี่ เนื้อแห้งๆแบบนี้นะครับผม มวลสารมีนะครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านใดชอบใจองค์นี้แคปหน้าจอได้เลยครับ สองร้อยบาททุกองค์ครับ สองร้อยบาททุกองค์จัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เก็บเงินปลายทางด้วย ครับ พี่ๆจะได้ของตรงปกแน่นอน นะครับ ต่อไปรายการที่สี่ นี่ครับ เกศชโย ปกโพด้วย เนื้อแห้งๆเก่าๆ นี่ ด้านหลัง คราบไข่มวลสารเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะพี่ นี่เนื้อแห้งๆ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลย นี่นะครับ นี่เม็ดมวลสารมีนะพี่นะ เนื้อแห้งๆสวยๆนะครับ แห้งๆเก่าๆสวยๆอย่างนี้ส่งสองร้อยบาทนะครับพี่ๆ พี่ๆท่านจะ อ่า พี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้นะครับ แคปหน้าจอนะครับ ส่งมาทางไลน์นะครับ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม ผมจะส่งให้ดูนะครับ ส่งให้พี่ๆดูหลายๆมุมนะครับ ชัดๆนะ ต่อไปรายการที่ห้าครับ พระสมเด็จเนื้อสีแดง นี่ นะครับ รูปลักษณ์เป็นแบบนี้เลยนะ เกศชนสมสมสวยงามนะครับ นี่ ที่หน้าอกมีฝัง นะครับ มวลสารนะ นี่ ด้านหลังเขียนแบบนี้นะครับ หัวโตสอง สี่หนึ่งหนึ่ง นี่ นะครับ พี่ๆชอบแนวนี้นะครับ แนวนี้ แคปหน้าจอได้นะครับ นี่พี่เนื้อแห้งๆสวยๆเลย นี่ เก็บไว้ศึกษาได้นะครับพี่ๆ สวยๆนะครับ สวยๆองค์นี้ สองร้อยบาทเหมือนกันนะครับ สองร้อยบาทเหมือนกัน เก็บเงินปลายทางนะพี่นะ จะส่งฟรีด้วย นะครับ รายการที่หกครับ นี่ เนื้อเขียวมรกตนะครับ เก่าๆแห้งๆเลยครับ เนื้อมีความแข็งนะ แข็งแกร่งเลย ข้างหลังประทับตาแบบนี้ครับ หลายท่านก็ชอบแบบนี้ก็มีนะครับ อืม พิมพ์ชัดเจนนะครับ นี่คราบไข่สวยงามนะพี่ ซูมดูใกล้ๆ เก่าๆแห้งๆนะครับ อืม พี่ๆท่านใดชอบใจแนวนี้นะครับ แคปหน้าจอได้ครับผม ต่อไปสีแดงเหมือนกันกับองค์สีแดง นี่ สมเด็จสีแดง สวยๆนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ มวลสารจัดเต็ม ด้านข้าง ด้านหลัง นี่ นี่ครับ อืม ดูซูมเนื้อหามวลสารใกล้ๆพี่ นี่ เนื้อแห้งๆมวลสารเต็มเลยนะครับ นี่พี่ ใครชอบแนวนี้นะพี่ๆ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่แปดครับ รายการที่แปด นี่ เนื้อแห้งๆสวยๆนะครับ นี่ เนื้อสีเขียวนะ นี่ เนื้อมีความแข็งแกร่งนะครับ เนื้อมีความแข็งนะ มีความแกร่ง พิมพ์ชัดเจนนะครับ เกศชนซุ้มนะครับ ด้านข้างเป็นแบบนี้ ด้านหลังประทับตานี่ พระธาตุพนมครับ ขนาดเป็นพระธาตุพนมนะ นี่ ผมซูมให้ดูใกล้ๆนะพี่ เพื่อทางนครพนมเห็นอาจจะชอบใจนะครับ นี่พี่ เนื้อเก่าๆแห้งๆนี้ สองร้อยบาทนะพี่นะ นี่ข้างหลัง ข้างหลังเขียนว่าพระธาตุพนม นี่ พี่ๆที่อยู่นครพนมถ้าสนใจองค์นี้ปิดได้นะครับ สองร้อยบาทนะ สองร้อยบาท จัดส่งฟรีครับ เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ วันนี้ผมมี สมเด็จเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกสมเด็จไพ่ตอง นี่ยาวๆแบบนี้ครับพี่ๆมีมาสามรายการนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ เก้า นี่พี่ สมเด็จไพ่ตอง ลงรักทองครับเนื้อเก่าๆ ข้างหลังรักทอง ปิดทองเต็มๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อืม นี่ครับยาวๆอย่างนี้เลยนะ เทียบกับนิ้วนี่ เกือบนิ้วเลยนะ ความยาว นี่ นะครับ สองร้อยบาทนะพี่ๆ พี่ๆท่านใดสนใจแนวแบบนี้นะ เรียกสมเด็จไพ่ตองนะ แคปหน้าจอนะครับ สองร้อยบาทที่ รายการที่เก้า สมเด็จไพ่ตองเหมือนกัน นี่ เต็มจอเลยครับ อันนี้หน้าถ้าเทียบกับนิ้วผมก็เกือบเกือบนิ้วอะนะครับ ความยาวน่าจะอยู่สักหนึ่งสองสาม ห้าเซนห้าถึงหกเซนนะว้าวเยอะกว่านั้นนะ เยอะกว่านั้น พอดีผมไม่มีไม้บรรทัดอยู่ใกล้ๆด้วย จะได้รู้ว่ายาวกี่เซน นะครับ สมเด็จไพ่ตองนะครับ ลงรักทองสวยๆแบบนี้ครับ ใครชอบแนวนี้นะครับสองร้อยบาทนะครับพี่ๆ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ นี่ จัดส่งฟรีครับพี่ เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ใครชอบองค์นี้ปิดได้เลยนะครับ รายการสุดท้ายรายการที่สิบเอ็ด ไพ่ตองเหมือนกันนี่ สมเด็จไพ่ตองพิมพ์สวยๆนะใครชอบแนวนี้นะครับ ปิดได้เลยครับผม นี่หลักทองข้างหลัง ข้างหน้า เก่าๆเนื้อแห้งๆอืม นี่พี่ เนื้อแห้งๆเก่าๆ แบบนี้เลย ใครชอบแนวแบบนี้นะครับพี่ๆ สองร้อยบาทครับผมจัดส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาทางไลน์ได้ครับ ติดต่อมาทางไลน์ นะ พี่ๆท่านใดที่ ไม่ถนัดไลน์ก็โทรมานะครับตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่งสอง สามแปดหกสี่ นะครับ ผมขอขอบพระคุณพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่อุดหนุนไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ฝากช่องชินมรดกพระพระเครื่องช่องนี้ นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกครั้งนะครับ พี่ๆ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะครับ อี พี นี้ อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับพี่ แล้ววันนี้วันดีนะครับ วันที่หนึ่งนะครับ ผมขออวยพรให้พี่ๆที่ดูคลิปนะครับ โชคดีนะครับ ถูกหวยรวยๆกันทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ